ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านไม่เห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณณวันนี้เวลานี้และตอนนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบและไปเม้นไว้ก่อนว่าเลือกใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดสามใบตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึก ในใจเลยนะ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณนะคะ บอกก่อนว่าไพ่ชุดนี้นะคะ เปิดกันเห็นเห็นต่อหน้านี่เลยนะคะ มาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ ปึ๊บ ว้าวใบแรกขึ้นไพ่ The Star สิ่งที่คุณคาดหวังหรือตั้งใจอะไรไว้วันนี้คุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่จะสำเร็จจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณรอคอยเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักวันนี้สำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งหมายถึงความหวังสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่จะสำเร็จสำหรับคุณและดีต่อใจสำหรับคุณมากๆในวันนี้นะคะใครเลือกไพ่ใบที่หนึ่งพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะโอเคมาถัดไปมาดูคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นมาดูกันสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สองพลังงานของไพ่บอกว้าวใบนี้เลยค่ะ แปดเหรียญใครรอคอยเงินวันนี้ได้หยิบจับเงินก้อนคุณมีความโชคดีเรื่องการเงินมากๆสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สอง ยื่นเรื่องเอกสาร อะไรก็แล้วแต่อนุมัติสำเร็จตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จรอคอยเงินก้อนหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านสำเร็จและจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินวันนี้อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินแก้ไขปัญหาหนี้สินสำเร็จอย่างแน่นอนได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอย่างแน่นอนในวันนี้ใคร รับพลังงานใบที่สองพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีเรื่องการเงินในวันนี้ค่ะโอเคมาดูใบถัดไปสำหรับใบที่สามใบสุดท้ายนะมาดูกัน คนเลือกไพ่ใบที่สามพลังงานของไพ่บอกว่าปึ๊บ ว้าวขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะความสำเร็จแห่งถ้วยนะคะ Eight of the Cup หมายถึงคุณคาดหวังตั้งใจสิ่งใดไว้จะสำเร็จการงานมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องการงานวันนี้ดีลงานก้อนใหญ่เห็นเงินก้อนโตตกลงเจรจาอะไรกับหัวหน้างานวันนี้บอกเลยสำเร็จรอคอยอะไรอยู่ได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนรอเงินได้เงินรองานได้งานใครตกงานอยู่ได้งานวันนี้ได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะใครชอบพลังงานของไพ่ใบที่สามพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และวันนี้ให้คุณโชคดีนะคะก็วันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้นะคะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์ว่ารับพลังงานดีๆและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ